สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟซีทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็ว่าจะลงไปท่ง เพิ่นขึ้นมาก่อนละ ยังบ่ทันเลย เดี๋ยวเบิ่งไปอันท้องพรางก่อน แวะทันเนาะ แวะ แวะ บ่อยากเมือบ่ เลาะกินหญ้าเขียวเขียว โอ้ ไปแล้ว ไปแล้ว ว่าสิลงไปบ่ทันเนาะ มาก่อนเนาะ
ยังหลายอยู่ ยังหลายอยู่
เขายังหลายอยู่บ่
ยังหลาย ยังหลาย
ยังหลายโตอยู่แม่นบ่
กำลังขึ้นมา
เต๊กำลังขึ้นมา อันนั้นนี่ของไผอันนั้น
ไหน
นั่น
แล้วคอยตอบ
เต๊ โอ้ พอดีสันขึ้นมาแล้วฝูงนั้น ผู้ใดเต็มทางขึ้นมาเลย ฝูงนี้เปลี่ยนทางแล้วเนาะ แต่ก่อนน่ะไปหน้าเฮือน บัดนี้มาทางพี้แล้ว แล้วมื้อแลงจะอ้วนๆ แล้ว ควายผู้เดียว โอ้ ตัวนี้สูง ตัวนี้สูง มีสูงอยู่สามตัว เบิดแล้วบ่ ยังมีอยู่บ่ มาเบิดแล้วบ่ อยู่ไส อยู่ท่งเด้ อยู่ท่งเบิดแล้วบ่ ท่งเบิดละ เด้ อันนี้มาเบิดแล้วว่าซั่น โอ้ย บ่ทันอีกแล้ว 5 โมงแล้วยังอันนั้นอยู่เนาะ ข้าวแลง ข้าวคอกข้าวแลง โอ้ย ยังของไผนะ อยู่ท่งมันก็ยังหลาย หลายตัวอยู่ มื้อนี้บ่มาพร้อมกันเนาะ เป็นป้าปายมื้อนี้ อยู่ไสควาย ยัง โอ้ ยังบ่มาติ โอ้ย ต้มเกลือยังบ่มา ฝูงของผู้ช่วยยังบ่มาเลย มาบ่พร้อมกันคือมื้อนั้น มื้อนั้นมารวมกันเลย บัดนี้หญ้ามันนั่นเนาะ หญ้ามันบ่หลายเลย ต้องย้ายบ่อนนะ ย้ายบ่อนกิน หญ้าบ่หลาย อยู่หนองต้มเกลือยังบ่ขึ้นมาเลย โอ้ กำลังไหลมาพุ้น โอ้ ของไผเนาะตัวนั้น ของน้องแก้มบ่ น้องแก้มมาลัดควายอยู่บ่มื้อนี้เนาะ ฝนตกมีน้ำแล้วค่ะ ฝนตกอยู่ประมาณ 2 มื้อ 2 คืน มื้อวานนี่บ่ได้มาถ่าย ฝนตก ตกทั้งกลางเว็นกลางคืน ตกปานเทน้ำพุ้นล่ะ นี่เด้หม่องนี้ หม่องที่ข้ามน้ำมาหั้นนะ ที่ข้ามน้ำคลองน้อยๆ นะ พอดี เห็นแต่หลัก เห็นแต่หลักเสาอันที่ขวาม ขอนไม้ที่ขวามนะ โอ้ น้ำไหลขึ้นเติบได้หั้นนะ มื้อนั้นย่างลงไปหั้นยังบ่ได้มีน้ำเลยหม่องนี้ แต่ก่อนขวามได้ บัดนี้น้ำพุ้นเด้ น้ำขึ้นมาพุ้นเด้ หลักที่ไปถ่ายมื้อนั้น ที่ขวามน้ำนะ สะพานนะ พุ้นเด้ ท่วมแล้ว น้ำท่วมแล้ว น้ำขึ้น ปานเทน้ำเฮ้ย ฝนตก ยังไกลๆ พุ้น ยังบ่มาไกลๆ พุ้น พอดีควาย ไกลๆ เดี๋ยวเบิ่งอันวิวภูเขาก่อน เห็นบ่ วิวภูเขา โอ้ เห็นอยู่พอดีภู เอาอะ บรรยากาศภูเห็นละ อันนี้ภูลังกาเด้อค่ะนี่ ภูลังกา อำเภอบ้านแพงพุ้น จังหวัดนครพนมพุ้นน่ะ เห็นภูเลยมื้อนี้ ฟ้าแจ้งสว่างโปร่งใสขนาด จะเห็นฮอดภู ภูลังกา ท้องฟ้าโล่งโปร่งใส ฝนคือสิไปแล้วล่ะ ท้องฟ้าจนเห็นฮอดภูลังกา สองมื้อหั้นฝนตกแฮง แฮงแฮงตั้งแต่เช้าฮอดเที่ยง เที่ยงฮอดบ่าย ยามมื้อแลง เมื่อคืนนี้ปานเทน้ำเลย เมื่อคืนนี้ก็ดี คือสิไปแล้วบ่ หรือว่าจั่งใด แต่ฮอดเวลามันถังมาเด้ ฮอดยามมัน ฮอดยามมันตี 3 เนาะ มันตก ตี 3 ฮอด 5 โมง ตี 5 ฝนตก ตี 3 ฮอดตี 5 นี่ โอ้ย เทจากๆ เลยฝน มาอย่างฟ้ารั่ว เหมือนฟ้ารั่วเลยอะ นี่ ท้องฟ้าแจ้งแสงสว่างเลย เห็นภูเขาไกลๆ พุ้นละ โอ้ ควายน้องแก้มมาแล้ว มาแล้ว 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 ควายน้องแก้มมาแล้ว เขาตากมาแล้ว เขาตาก เอา ไปยัง ไปยังอันนะ คือแล่นแท้ บ่อยากเมือบ่ เมือแล้ว มาแล้ว มาแล้ว โอ้ ยามมื้อแลงอ้วนขนาด ยามมื้อแลงจะเต็มเลยสวง เต็มสวงเลยยามมื้อแลง โอ้โหดิ มาแล้ว เขาตากมาแล้ว เขาตากมาแล้ว โอ้โห มีแต่เขาเลย คุณอาสายมาเลย เอา เลี้ยว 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 โอ้ย เต็มขนาดตัวนี้ สวงเต็มเลย ผู้ใด เต็ม เอา ไปแล้ว เมือบ่ทันหมู่ มื้อเช้านี่ก็แฮง มื้อคืนนี่ก็แฮง มื้อนั้นมันแล่นลงท่งพุ้นได้ควายสองตัวนี่ มันหลงหมู่เนาะ พอดี ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ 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 พอดีค่ะ น้ำหลายหลาย ฝนเทลงมา เมื่อวานก็แฮง มื้อเช้านี่ก็แฮง เมื่อคืนนี่ก็แฮงพอดี ประมาณนี้แหละ น้ำพอดีมาแล้ว พอดี น้ำไหล ควายทางนี้มันบ่กินน้ำใต้หญ้าเนาะ โอ้ บ่กินหญ้าใต้น้ำ <laughs> บ่กินน้ำใต้หญ้า บ่กินหญ้าใต้น้ำนะ เว้ากันเลย เว้าลิ้นพันกันละ เมือเป็นบางฝูงบางหมู่ละ บางหมู่บางฝูง เพราะว่าอันหม่องเลี้ยงมันบ่หลายแล้วเด้ น้ำท่วม แต่ก่อนหม่องเลี้ยงมันหลาย มันก็จุ้มๆ กันนั่นน่ะ ก็อยู่นำกันนะ อันนี้มันผู้ใด มีแต่น้ำ เหลียวไปทางไหนก็มีแต่น้ำผู้ใด พามาเลาะท่งเลยค่ะนี่ เลาะท่งเบิ่งน้ำ ฝนตก อีกจักหน่อยก็ปลาหลายแล้วค่ะ น้ำท่วมท่งนี่ก็ปลาหลายแล้ว ตึกปลา ตึกสะดุ้งเอาปลา ถ้ามีน้ำหลายๆ โอ้ย มาเบิ่งเขาเจ้าตึกสะดุ้งได้ปลาแท้ ก็เป็นบรรยากาศหนึ่งอีก น้ำไหล ตึกปลา ตอนนี้ก็เอาน้ำท่วม ควายกินหญ้า แต่ควายแถวนี้หั่นย้านน้ำ บ่กินน้ำ บ่กินหญ้าใต้น้ำ กินน้ำใต้หญ้า กินหญ้าใต้น้ำ มันก็อ้วนได้เพิ่นว่า อยู่ทางพู้น ทางอันฝั่งสงครามไปพู้น มันจะกินน้ำใต้หญ้า กินหญ้าใต้น้ำ มันละอ้วนอ้วนเบ้งเบ้งควายทางนั้น ลุยน้ำเนาะ น้ำบ่อึดเนาะ โตก็เกลี้ยงอีก เลาะกินหญ้าใต้น้ำ บัดนี้กินน้ำไปนำ บัดนี้ มันก็อ้วนแล้วเพิ่นว่า บัดนี้ก็โควิด โควิดก็ผ่านพ้นไปก็ จักยามใดจั่งสิอันสะดวกสบาย ไปมาสะดวก จะสิได้อัน ตลาดก็สิได้เปิดแน่ ช่วงนี้ก็ยังโควิด โควิดอยู่ ยามมื้อแลง แดดร่มลมตกแล้ว ควายเข้าคอกเข้าแหลงแล้วนี่ กำลังมาแต่ไกลๆ พุ้น มาเป็นหย่อมๆ มานี่ บ่อยากย่างละ อยากเลาะกินน้ำละ กินหญ้า พอยามค่ำเมือแล้วก็บ่อยากเมือเลยเนาะ มาเบิ่งใกล้ๆ บัดนี้ ใกล้ๆ เข้ามาดู เดี๋ยวจะมีฝูงหนึ่งอยู่นี่ สิมาข้ามมาทางอีกฝูงหนึ่ง มาแล้วทางนั้นก็เลย อ้าว คือตื่นบัดนี้ ตื่นกันติ <laughs> ตื่นเสียงวะ โอ้ มาหาอันลังๆ ของมันติ <laughs> เห็นหญ้าเห็นน้ำบ่ หรือบ่อยากเมือบ่ นี่เด้ เล่มไปย่างเลาะไป เฮาบ่อยากเมือ เออ ขึ้นบ้านแล้วโห ไปละ สองฝูง บัดนี้ถ้าหมู่สุดท้ายเด้อบัดนี้ หมู่สุดท้ายกำลังสิมา ผู้ใดมาแล้ว มาแล้ว หมู่สุดท้ายมาแล้ว มาแล้ว เอาหมู่นี้ก่อน โอ้ มาแล้วหมู่นี้ อ้าว ไปทางนั้นบ่ บ่ข้ามฝั่งมานี้เลยเนาะ เออ หมู่นี้ โอเค โอเค หมู่นี้ โอ้ สวยๆ เลยหมู่นี้ กี่ตัวนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 โอ้ 16 ตัว โอ้ สุดท้าย 17 เดี๋ยวขึ้นบ้านคักขนาดเลย เจ้าของมาแล้วบ่ เจ้าของยังไม่มาเลย เจ้าของยังบ่มาเอา พุ้นน่ะ โอ้ ไล่ขึ้นบ้านรถๆ พุ้นเด้ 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 รู้จักทางเฮือนขนาดพุ้น พุ้นเด้ รู้จักทางเฮือนหาโขกพุงนี่ เจ้าของเมือก่อนละ เดี๋ยวลูกๆ ก็จะตามไป เดี๋ยวลูกๆ ก็จะตามไป ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมควายยามแลง พอแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณท่านมากนะคะ ท่านผู้ชม โชคดีจะเป็นของท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีและปลอดภัยค่ะ โชคดีหมานๆ ค่ะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ โชคดีไปทั่วหน้า โชคดีตลอดปีและตลอดไปค่ะ ผ่านพ้นวิกฤตโควิดนี้ไปด้วยกันนะคะ ทุกคน